โอเค สวัสดีครับ วันนี้มาดูสวนยาง JVP แปดสิบ หรือว่ายอดดำครับ ที่ ที่สวนเราเองนี่แหละ ที่เราก็ได้ปลูกไปเหมือนกัน มีปัญหาเหมือนกันครับ ใครที่ติดตามเราก็จะทราบว่าก่อนหน้านี้นะครับ ยางพันธุ์นี้นะ กรีดครั้งหนึ่งก็ประมาณหนึ่งช้อนนะ แต่พอผมดูแล้ว แก้วิธีการต่างๆมาแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้อะไรทาแล้วนะ เนี่ยช่วงหนาวๆเย็นๆอย่างเงี้ย ช่วงสิบ สิบกว่าองศานะครับ ผลผลิตก็เกินครึ่งถ้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นๆด้วยตามมาเลยครับ JVP แปดสิบ ว่ายอดดำนะ อันนี้ต้นเล็กได้เล็กได้น้อย ได้น้อยนะ อ่าดู อ่าดูต้นนี้ได้เยอะหน่อยมาดูใกล้ๆเลยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบวก เห็นไหมครับ เกือบเต็มถ้วยเลย เห็นไหมเนี่ยไม่ได้ทาอะไรเลยนะยาเร่งไม่ได้ทาเหมือนครั้งที่แล้ว มีดเดียวนะครับ อ่ามีต้น น้อยบ้างมากบ้างนะครับ มาถ่ายใกล้ๆเลยครับ ก็ถือว่าได้เยอะกว่า ทุกครั้งนะครับ ช่วงหน้าแล้งที่อากาศไม่เย็นนี่ไปไปฝั่งนู้นบ้าง ก็จะ ทีละช้อนสองช้อนนะครับ เนี่ยผมบอกว่าอย่าเพิ่งตัดโค่นทิ้งนะ อ่าดูถ้วยนี้นะครับ มีดเดียวเต็มถ้วยเลย ได้เยอะกว่าสองห้าหนึ่งบางต้นอีก แต่ว่าเราก็ไม่ส่งเสริมให้ปลูกนะ เพราะว่ามันมันจะได้ผลผลิตดีเฉพาะช่วงเย็นนี่แหละ ช่วงอากาศเย็นๆเนี่ย แล้วก็ไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ มาดูต้นนี้ นะครับ ก็ได้น้อย อ่าดูต้นต่อไป นะครับ ยังไม่ถึงครึ่งถ้วยนะพวกนี้ แต่ภาพรวมก็ยังดีกว่าตอนช่วงที่อากาศ ไม่เย็นนะ อากาศร้อนอากาศหรือว่าฝนตกก็ยังไม่ได้ไม่ได้มากเข้ากับหน้าหนาวอย่างนี้ พันธุ์นี้เหมาะกับหน้าหนาวนะพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นเนี่ยผมว่าได้นะ สักสิบกว่าองศาเนี่ยสิบต้นๆเดี๋ยวไปดูแถวอื่นบ้าง อ่าต้นนี้เห็นไหมเกือบครึ่งถ้วยเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นผลผลิตที่ น่าพอใจนะครับ สำหรับเปรียบเทียบกับก่อนหน้านี้ อ่าไปดูฝั่งนู้นเห็นมีต้นหนึ่ง เนี่ยต้นนี้ผมก็มาแกะดูแล้วนี่หนึ่งมีดมาดูมาดู เห็นไหม มีดเดียวได้ขนาดนี้เลยนะ ต้นเล็กๆเองไม่ได้ทายาไม่ได้อะไรแล้วต้นนี้ อืมอ่ะดูต้น ต้นนี้กับต้นนี้ ล็อกทางซ้ายนี่ครับ ล็อกทางซ้ายนี่ก็จะเป็น JVP แปดสิบ หรือว่ายอดดำ หกร้อยยอดดำนั่นแหละนี่ดูต้นนี้ ใช่ไหมครับบางต้นได้เยอะ แต่มันก็ไม่สม่ำเสมอเท่าไหร่ อ่าโอเคครับก็เป็นผลผลิตที่สวนของเราเอง ที่เราพยายามที่ถ่ายทอดมา มาหลายปีแล้วแหละนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นการอัดแก๊สหรือว่าทายาเร่ง จนกระทั่งมาตอนนี้ก็รู้อีก step หนึ่งขั้นตอนหนึ่งว่าถ้าอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผลผลิตค่อนข้างดีนะครับ